สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้มาเปรียบเทียบราคาของ การหารกล่องแล้วกันนะ ก็คือว่ากล่องของ Leviathan ที่เป็นกล่อง starter ใน 10 Edition ของไอ้ Warhammer 40K เนี่ย มันเปิดราคามาแล้วครับ ที่เมืองนอกไปดูมา คือเขาเห็นทาง ช่อง Ospec Tactic ครับผมบอกว่าราคาประมาณ 250 ดอลลาร์ครับ ซึ่งถ้าเราคูณกันแบบตรงๆ ก็คือ 250 คูณด้วย 35 36 อะไรเงี้ย ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาท max เลยคือ 9,000 ครับ แต่คิดว่าไม่น่าถึงนะ เพราะว่าดูจาก ราคาของหลาย ๆ ชาติมันก็มีค่าเงินเกี่ยวข้องด้วยเนาะ แต่ตีว่าง่าย ๆ ครับ ถ้าเกิดให้ผมทายราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8xxx ครับผมก็คือ 8,000 กว่าบาท ถึง 9,000 แต่ว่าไม่น่าถึง 9,000 หรอกดูจากราคาของเมืองนอกแล้วอะ คราวนี้คำถามครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้ทั้งกล่องแบบโหย 8,000 กว่าบาท เกือบเกือบ 9,000 เหรอครับ แล้วผมจะซื้อไหวไหมเนี่ย มันจะคุ้มผมเหรออะไรเงี้ย เราหารได้ไหมอ่ะ หารได้ครับ วันนี้ผมขอสรุปของ Space Marine ก่อนนะ เพราะมันค่อนข้างยาว Space Marine ครับ ผมให้ดูราคาเต็มก่อน ทุกอย่างใน สไลด์นี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบกับราคาของสินค้าที่มีอยู่แล้ว เนื่องจากว่าหลายตัวเนี่ย มันยังไม่ออกกล่องแยกมา ซึ่งถ้าออกกล่องแยกเนี่ยราคาจะแตกต่างจากนี้นะ แต่ก็ถือว่าไม่น่าทิ้งเงินมาก อ่ะ ดูตัว Dreadnought ก่อน Balistus Dreadnought ครับ ตัวนี้เทียบกับตัวของ Venerable Dreadnought หรือพวก Dreadnought ของ Space Marine ที่ออกมาเนี่ย มันที่ประมาณ 2,100 บาท เป็นราคาเริ่มต้นของมันก็ ถือว่า ตีกลมๆอ่ะ 2,000 บาทอ่ะ แต่ก็ตี 2,100 แหละ ราคามาตรฐานตามร้าน ก็เป็นตัวเปิดที่ดีนะฮะ ถัดมาครับ Infernus Marine ผมว่าให้มันเป็นเหมือนกับ Intercessor อ่ะ Intercessor 10 ตัว 2,100 ถูกปะล่ะ ก็ Infernus ก็ 2,100 เหมือนกัน 10 ตัว Sternguard ครับ Sternguard นี่ผมหากล่องเทียบยากครับ ก็เลยใช้เป็นเจ้า Heavy Intercessor ครับผม มี 5 ตัวเหมือนกัน Heavy Intercessor เนี่ย 5 ตัวมัน 2,100 ครับ ก็ Sternguard ก็ไป 2,100 เท่ากันครับผม ถัดมาครับ Terminator 5 ตัว 2,100 มันมีกล่องของมันอยู่แล้วนะ กล่องของไอเวอร์ชันเก่าอ่ะ คิดว่าของใหม่มาน่าจะราคาใกล้ๆกันครับ 2,100 เช่นเดียวกัน ถัดมาครับ Apothecary Biologist ครับ เป็นตัวใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ จึงหาตัวเทียบราคาได้ยาก แต่ดูจากการมีของระยงระยางอะไรของมันแล้วเนี่ยผมเลยเทียบกับ Techmarine ครับผม Techmarine มัน 1,400 อ่ะ ไอตัวนี้ก็ตีว่า 1,400 เท่ากันแล้วกัน ต่อมาครับ Lieutenant Infobot Armor อันนี้ก็เทียบกับพวก Lieutenant ตัวอื่น พวกจ่าตัวอื่นฮะ ก็1,000 กว่าบาท ประมาณ 1,400 โดยประมาณฮะ กลมๆไว้ก่อน กัปตัน Intimidator Armor ครับ มันเหมือนจะมีอยู่แล้วนะ ก็ 1,400 แล้วก็สุดท้ายครับ Librarian Intimidator Armor ก็คือ 1,400 เช่นกันครับผม อันนี้คือราคาของ Space Marine อย่างเดียวนะฮะ เป็นเสร็จครับทั้งกล่องนี้เนี่ย บวกกันเสร็จแล้วยกกล่องอยู่ที่ประมาณ 14,000 ครับ โอ้ 14,000 กล่อง 8,000 ถึง 9,000 ได้ของ 14,000 คุ้มสิ ใจเย็นครับ ไอ้กล่องนี้เนี่ย 14,000 ที่พูดเนี่ย Space Marine ฝั่งเดียว ราคากล่องแยกของไอ้พวกนี้ทั้งหมดอะครับ คุณจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 ครับผม ฟังก็ตกใจกันนะ เฮ้ยลดเยอะว่ะ คือถ้าเกิดเราหาแบบครึ่งๆนะ สมมติว่ากล่องเนี้ยผมตีอย่างแพงใน 9,000 ครึ่งๆคนละ 4,500 แปลว่าคุณจ่าย 4,500 ได้ของ 14,000 มาครับ ก็คุ้มนะ คือเข้าใจเลยว่าทำไมกล่อง Leviathan ถึงระเบิดระเบ้อคนแห่กันจองอ่ะ เพราะมันคุ้มมากตรงนี้นี่เองครับ ถ้าเกิดคุณหากับเพื่อนอ่ะ เพื่อนบอกเฮ้ยมึงเอา Tyranid ไปกูเอา Space Marine มาเนี่ย คุณจ่ายแค่ประมาณไม่เกิน 4,500 คุณได้หมดเนี่ย ซึ่งราคาเต็มมันคือประมาณ 14,000 อ่ะสมมติผมตีราคาผิดแล้วกัน สมมติผมตีราคาผิดนะ พวกเนี้ยผมตีแบบเอาหลักร้อยออก Dreadnought 2,000 Infernus Marine 2,000 Sternguard 2,000 Terminator 2,000 เนี่ย ไอ้แค่ 4 อย่างบนนะครับ 8,000 ไอ้ตัวแม่ทัพตัวพวก epic ไอ้ไม่ใช่ epic เนี่ย ตัว character ข้างล่างเนี่ย พวก Apothecary Biologist อะไรพวกนี้เนี่ย ผมตีราคาแบบง่ายๆนะ ตัวละพัน พันคูณ4 4,000 เมื่อกี้บวกอีก 8,000 8,000 บวก 4,000 เนี่ยครับ ยังเพิ่งจะ 12,000 เองนะฮะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับ ถ้าเกิดคุณซื้อกล่อง Leviathan เนี่ย คุณจ่ายทั้งกล่องอ่ะ คือไม่ถึง 12,000 จ่ายแค่ประมาณ 9,000 แปลว่าคุณประหยัดไป 3,000 แล้วได้แก๊ง Tyranid มาฟรีถ้าเกิดคุณซื้อทั้งกล่องนะ คุณอาจจะแบบเฮ้ยสะสมไว้เผื่อวันหน้ามาเล่นก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าคุณหากับเพื่อน เอาแค่ Space Marine เนี่ย จะเรียกว่าไงเดียคือราคาแบบคิดแบบเผื่อลดแบบไม่ใช่เผื่อลดหมายถึงว่า ตัดแบบถูกพิเศษอะสมมติถูกพิเศษอะของพวกนี้ราคาเต็มยัง 12,000 เลย แต่คนซื้อแค่ประมาณ 4,500 โดยประมาณนะฮะ อาจจะบวกลบนิดหน่อยแต่ผมว่าไม่น่าเกินกว่านี้ประมาณไม่เกิน 5,000 อะ เต็มที่ก็ 4,500 ตีว่าอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปกล่องนี้มันแค่ 8-9,000 ถูกปะล่ะ เพราะงั้นถ้าดูจากราคาตรงนี้เนี่ย นี่คือกล่องสุดคุ้มของจริงครับผม คุ้มมากๆ สมมุติว่าคุณซื้อ 2 กล่องอะแบบผมกับเพื่อนเนี่ย ผมจะเป็นเพื่อนเฮ้ยกลัว Space Marine นะแนว Tyranid ไปนะ จ่ายตังค์คนละกล่องแต่ว่าจ่ายเลยอย่าง match คนละ 9,000 คุณจ่าย 9,000 คุณได้ของมา 28,000 อะ ประหยัดไป 3 เท่าคุณนึกออกปะ3 เท่าที่ประหยัดไปอะแล้วถามว่าเอ้าแล้วอย่างนี้จะเล่นได้เหรอคุ้มเหรออ่ะคำถามที่สำคัญนะ คือถ้าถามเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้เลยครับ1,000 แต้มเนี่ยสบายๆอยู่แล้ว คือคุณได้Balisong Dreadnought มาเนี่ย แนวยิงคุณแข็ง เข้าไปที่ตัวมาคุณมี Infernus เอาไว้ยิงต้าน มี Terminator เอาไว้ deep strike ไอตัวของ Lieutenant เนี่ยผมไม่แน่ใจทำอะไรได้บ้าง แต่รู้ว่ากัปตันกับ Librarian เนี่ยของดีครับผมของดีประจำ 10 Edition เลย ถ้าคุณซื้อ2กล่องหารกับเพื่อนคนละครึ่ง ตัวนี้คุณได้มานะ คุณจัดทัพแทบจะ 2,000 แต้มได้อะ คือมันให้มาคุ้มจริงๆเหลือเติมของหน่อยก็เล่นได้แล้ว เทอร์มี่10ตัวก็โหเท่าไหร่ต้องดูแต้มนะอันนี้สำคัญอีกเรื่องนึงตอนนี้แต้มยังไม่ออกมาว่าแต่ละตัวในแต้มเท่าไหร่ดังนั้นความเก่งกาจตัวละครใน 10 Edition เนี่ยคุณจะตัดสินจากแต้มตอนนี้ไม่ได้นะ จำไว้ว่า ต่อให้ตัวละครมันโคตรเก่งเลยแต่แต้มแพงก็ไม่เก่ง กับว่าตัวละครดูกากากไม่ค่อยเก่งเลยแต่แต้มถูกถือว่าเก่งนะ แต้มสำคัญมากเกิดว่าออกมาเฮ้ยตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งแต่โอ๊ยแต้มถูกแปลว่าคุณถมได้เยอะถมได้เยอะคือคุณมีตัวยิงเยอะขึ้นนี่คือเรื่องที่ดีฮะดังนั้น โอเคถ้าเกิดความสามารถกับแต้มไปด้วยกันได้ ซึ่งที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ย status บางอย่างยังไม่ออกมา เราเห็นตัวของ Terminator กัปตัน Terminator แล้วอ่ะมันมี stat ออกมาอยู่ไอตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันค่อนข้างเก่ง กับของที่ทุกอย่างที่มันมีสมดุลมาก คุณสามารถใช้เล่นได้เลยรวมถึง Librarian ด้วย Librarian นี่ดีตรงที่ว่าไปยืนให้กับเพื่อนแล้วเป็น มีต้านทานพวกอาวุธ psychic ให้ด้วย ครบเครื่องมากเอาจริงกล่องนี้เนี่ยกับราคาตรงนี้ผมบอกเลยว่ายังไงคุณก็ ถ้าจะเปิดทัพใหม่ควรจะซื้อ ถ้าจะเล่น Warhammer 40K ก็ควรจะซื้อผมมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ ตัวไหนยังไม่รู้ status ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ย ผมซื้อมาแล้วเนี่ย ผมบางอันผมล้นน่ะเช่นผมไปเฮ้ยผมอยากเล่น Balistus Dreadnought ตัวเดียวเนี่ยแล้วผมหาเพื่อน2กล่องผมเอา Balistus มาปล่อยต่อได้ไหมได้ Balistus แยกก็ ผมไม่พูดราคาแล้วกันคุณก็ดูราคาที่เหมาะสมมาแล้วก็ปล่อยแยกมาก็ประหยัดไปอีกเอาจริงๆคือ ถ้าคุณหารมาได้อยู่ที่มัน 4,500 สมมุตินะสมมุติผมย้ำอีกทีว่าสมมุติผมยังไม่รู้ราคาผมแค่เอาราคาจากเมืองนอกมาตีเฉยๆสมมติว่าคุณเหมามาได้ Space Marine อย่างเดียว 4,500 คุณขาย Balistus ไป 1,500 สมมุติ คุณจ่าย 3,000 ที่เหลือทั้งหมดอะ แถวบ้านเรียกว่าโคตรคุ้มเลยนะ <laughs> คือผมก็ไม่ได้เชียร์การที่จะเอาของมาแยกขายอะถูกเข้าใจป่ะแต่ว่า ถ้ามันเกินอะมันก็ต้องปล่อยไปบ้างจะเก็บไว้ทำไมอะของไม่ได้ใช้อะซึ่งถ้าเกิดคุณยิ่งคุณปล่อยได้เนี่ย คุณยอมปล่อยแบบราคาที่เหมาะสมหน่อยอะ คุณยิ่งประหยัดไปอีกอะดังนั้นถ้าสรุปเลยนะครับว่ากล่องนี้คุ้มไหมคือโคตรคุ้ม แต่คำถามคือถ้าหากคนหารไม่ได้ก็ติดต่อมาได้ฮะผม มีไอ้ตรง community ของช่องผมเนี่ยผมมีให้คนคุยเรื่องการหารอยู่ เดี๋ยวเพื่อจับคู่กันได้จะได้ประหยัดเวลาทั้งคู่ด้วยก็ถือว่าช่วยๆกันไปแล้วกัน เพราะว่าจริง ถ้าซื้อทั้ง2กล่องแล้วเล่น2ทับเลยก็อ่วมนะ อ่วมเล่นเปล่าอมลงสีลงสีก็นานแล้วเอาไหนไหนไปเล่นบ้างโอเคครับคลิปนี้พูด ค่อนข้างเยอะเลยของ Space Marine ค่อนข้างคุ้มมากเดี๋ยวคลิปหน้าเราพูดเรื่องของ Tyranid กันว่าคุ้มหรือเปล่าคุ้มขนาดไหนแต่โดยรวมไม่ได้บอกเลยว่า Tyranid ก็ ไม่ต่ำกว่า 12,000 นะบอกเลยลองดูคร่าวๆแล้ว เทียบกับของที่มีในตลาดนะ ไอตัวนี้มันตัวไซส์ใกล้ๆกันกล่องใกล้ๆเนี่ย ผมลองเทียบดูอะกล่อง Tyranid ครับก็10,000 up อะ คุณหาไงก็คุ้มครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ Space Marine จบแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มา Tyranid กันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับบราเธอร์แล้วเจอกัน